เยีย เข้ามาครับเข้ามา ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวมันจะปิดแล้วถ้าช้าเดี๋ยวไม่ให้เข้า
เราจะ นี่คือ บนยอดสูงสุดครับ มาสัมพุทโธ ชาจารณสัมปัน สุขโต ภาวิทูตโรปุริสท พุทโธภะคะวะ ติโตภะคะวะตะธัม ติโกหะ ติโกเฮหิปัต โกโห โกปะ ปฏิปัน
ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัต
จุกา ปุริสปุคาระโก
อาหุเนยโยปาหุเนย
โย
ทักขิเนยโย
อัญช
ลี
รณิโย
อนุต
ตรังปุญ
ญาเข
ตังโลกัสสติ
ครับใครนั่งพื้นไม่ได้นิมนต์เลยนะครับ การงานเก้าอี้ได้เลยครับ น้อมกายวาจาใจบูชาคุณพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหัง
สัมมา
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกะพุทโธเมนะ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกะธัมโมเมนะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ